ฤกษ์งามยามดีมาแต่เจ้าบ่าวไม่โผล่หน้ามาช้านาน มีการพูดคุยกันมากมายในหมู่ผู้คนและพวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าตระกูลกูกำลังจะกลับคำ ทูตของจักรพรรดิยืนยันที่จะไปที่กูจูซีเพื่อถามเขาว่าเขาคิดอย่างไร กูลังฮอหยุดเขาไม่มีประโยชน์ ทันใดนั้นกูจูซีก็ปรากฏตัวในชุดแต่งงาน กูจูซีและลูยูรูบูชาและแต่งงานกัน ผู้ส่งสารได้เห็นด้วยตาของเขาเองว่ากูจูซีและลูยูรุแต่งงานกันแล้วดังนั้นเขาจึงจากไป กูลังฮอบอกลูกชายของเขาว่ากูจูซีต้องอยู่ในห้องเดียวกันกับลูยูรุอย่างตรงไปตรงมาในตอนกลางคืน กูจูซีปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงต้องเข้าไปในห้องแต่งงาน จองวายูอีอีอาตกใจมากเมื่อรู้ว่าร้านค้าทั้งหมดบนถนนดองดองสำหรับสินสอดเป็นชื่อของหลู่ ยูรุ เดิมทีเธอต้องการที่จะเอาสินสอดทองมั่นของลูยูรุไปเป็นของตัวเอง นางกูเจียงกรูอธิบายสั้นๆซึ่งทำให้จองวายูอีอีอาซึ่งเป็นนางสนมรู้สึกอึดอัด ลูเชียนผู้เฒ่าแห่งตระกูลลูมีใบหน้าที่ไม่ดี จองโรยังกล่าวด้วยว่าการจัดการนี้เป็นความตั้งใจของกู จูซี ปรากฏว่ากูจูซียังคงพบจอง โร ขอให้จองโรทำตามวิธีที่กล่าวไว้ในจดหมายของลู ยูรุ จองโรขอให้เยยุงไปกับลูยูรุในห้อง ใช้ประโยชน์จากการจากไปของเธอจองยูเอแสดงความไม่พอใจกับลู เชียน ซูวันซึ่งเกิดในตระกูลหนึ่งมีวิสัยทัศน์กว้างไกลและเชื่อว่าข้อตกลงดังกล่าวจะดีต่อตระกูลหลิว คำพูดของเธอทำให้จางอยู่เออสายตาสั้น ลูเชียนตัดสินใจมอบสิทธิการดูแลบ้านของครอบครัวลูให้กับซูวันอีกครั้ง จองวายูอีอีอาพูดด้วยความโกรธลูเชียนแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจและใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อสรุปเรื่องนี้ จองวายูอีอีอาได้รับความทุกข์ทรมานมาก ดังนั้นเธอจึงต้องดื่มด้วยความโกรธ เยยุงบอกลูยูรุเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้และเธอก็มีความสุขมากที่ได้ยินเช่นนั้น ลูยูรุรู้ว่ากูจูซีถือว่าจดหมายของเธอเป็นเรื่องสำคัญ เธอรู้สึกว่าจริงๆแล้วกูจูซีเป็นคนดี เยยุนยังบอกด้วยว่าเธอเขียนจดหมายถึงเย เอส เอช ไอ เอ็น และบอกเพียงว่าตระกูลหลู่และตระกูลเยกำลังจะแต่งงานและเย เอส เอช ไอ เอ็น ก็มีความสุขมากในตอนแรก ใครจะรู้ว่าก่อนที่เยเชียนจะกลับมาลูยูรุแต่งงานกับกูจูซีโดยบังเอิญ ลูยูรุกล่าวว่าเธอและเยเชียนไม่มีชะตากรรมร่วมกัน แต่โชคดีที่กูจูซีไม่เลวร้ายอย่างที่คิด ลูยูรุรู้สึกว่าเธอจะมีชีวิตที่ดีเธอบอกเยยูว่าอย่ารบกวนเยเชียนอีกต่อไป หลังจากจัดการกับแขกแล้วกูจูซีก็มาถึงห้องเจ้าสาว เยยุนออกไปก่อนที่กูจูซีจะเข้ามา กูจูซีรู้สึกว่าลูยูรุไม่ชอบเขาและเขาไม่ต้องการบังคับเธอ ดังนั้นเขาจึงเสนอการแต่งงานปลอมระหว่างคนทั้งสองและจะหย่าร้างหากพวกเขาพบคนที่ใช่ ลูยูรุต้องเผชิญกับการกระทำที่ไร้สาระจากการถูกสามีของเธอหย่าในคืนวันแต่งงาน เธอน้ำตาไหล หลังจากกูจูซีพูดจบเขาก็ตระหนักว่าอารมณ์ของลูยูรุไม่ถูกต้อง กูจูต้องการเกลี้ยกล่อมเธอแต่เขาทำได้ไม่ดีนัก กูจูซีถามเธออย่างไม่เป็นทางการว่าเธอชอบเขาหรือไม่ ในความเป็นจริงกูจูซีได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อลู ยูรุ ลูยูรุชอบกูจูซี อยู่แล้ว เมื่อกูจูซีเห็นดวงตาของลูยูรุเขารู้สึกว่าลูยูรุต้องชอบเขา แต่ในความเป็นจริงลูยูรุรู้หนังสือและเหตุผล เป็นแบบอย่างของสุภาพสตรีและยังเป็นไปตามมาตรฐานลูกสะใภ้ที่ดีของแม่ ตั้งแต่เธอแต่งงานกับกูจูซีเธอจึงตัดสินใจติดตามกูจูซีไปตลอดชีวิต แต่เธอไม่ใช่แบบของกู จูซี สิ่งที่กูจูซีชอบคือผู้หญิงที่เอาแต่ใจและเป็นอิสระที่สามารถเดินทางไปกับเขาและสวมกระบอกไม้ไผ่และรองเท้าฟาง ขณะที่กูจูซีพูดต่อลูยูรุก็เศร้ามากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดก็ร้องไห้ออกมา กูจูซีคิดว่าเขาทนได้แต่เขาทนไม่ได้เขากระโดดออกจากหน้าต่างแล้ววิ่งหนีไปกลางดึก วันรุ่งขึ้นยินฮองไปหาลูยูรุและพบว่าเธอยังสวมชุดแต่งงานอยู่ กูลังหัวและจองโรยังคงรอเธอและกูจูซีเพื่อเสิร์ฟชาในห้องโถงใหญ่ ลูยูรุถามยินฮองโดยตรงเพื่อบอกพวกเขาว่าเธอไม่สบาย เพื่อนสองคนให้ความคิดที่ไม่ดีแก่กู จูซี ดังนั้นในวันที่สองหลังจากที่พวกเขาแต่งงานกันกูจูซีไปที่หลันเสี่ยวโหลเพื่อใช้เงินจำนวนมากและจ้างโสเภณีเก้าคน แต่ที่จริงไม่ได้ทำอะไรเลยก็ยังเล่นไพ่กันอยู่ เมื่อเรื่องนี้ไปถึงหูของกูลังวอเขาก็โกรธและขู่ว่าจะหักขาของกู จูซี ในอดีตกูจูซีเพิ่งไปดื่มและเล่นไพ่และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกโสเภณี จองโรโน้มน้าวว่าไม่ดีสำหรับพวกเขาที่จะเข้าไปแทรกแซงกิจการของคู่บ่าวสาวและเป็นการดีที่สุดที่จะปล่อยให้พวกเขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เธอทำให้ความโกรธของกูลังหัวสงบลง จองโรไปหาลูยูรุหลังจากฟังลูยูรุจบเหตุและผล จากนั้นจองโรก็ตระหนักว่าการแต่งงานไม่เป็นที่พอใจของทั้งคู่ และลูยูรุเคยถูกคู่มั่นโดยตระกูลเยมาก่อนและถูกตระกูลกูมั่นไว้ล่วงหน้าโดยบังเอิญ และกูจูซีก็ทำลายหัวใจของลูยูรุในคืนวันแต่งงาน ลูยูรุไม่มีแผนสำหรับอนาคตดังนั้นเธอจึงได้แต่อยู่แบบนี้ เธอไม่ต้องการสนใจกูจูซีเธอคิดว่าในอนาคตเขาจะไปที่ไหนก็ได้ที่เขาชอบ ยังไงหัวใจเขาก็ไม่อยู่กับตัวอยู่ดี ฉันแค่หวังว่าจองโรจะดูแลแม่ของเธอซูวอนได้มากขึ้นในอนาคต พรุ่งนี้เธอจะไปที่หอพุทธาภิเษกเพื่อคัดลอกคัมภีร์และอธิษฐานขอพร จองโรเป็นแม่สามีที่ดีเธอเข้าใจความเจ็บปวดในใจของลู ยูรุ เธอแตกต่างจากแม่สามีของคนทั่วไป เธอไม่ต้องการให้ลูยูรุเบื่อในห้องและรู้สึกอึดอัดดังนั้นเธอจึงขอให้ลูยูรุไปกับเธอที่ร้านเพื่อพักผ่อน ความรุ่งเรืองของร้านตระกูลกูนั้นไม่มีร้านอื่นเทียบได้ และจองโรบอกลูยูรุว่าถ้าธุรกิจจะไปได้ดีต้องจัดการด้วยใจ จากที่นี่ไปที่นั่นจองโรบอกลูยูรุว่าความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยานั้นขึ้นอยู่กับการทำงานหนักเช่นกัน แค่การตรัสสู้อารมณ์นั้นไม่ง่ายเลย กลับมาหลังจากเยี่ยมชมร้านค้า จองโรบอกกับลูยูรุอีกครั้งว่า กูจูซีไม่ได้เท่และขี้เล่นอย่างที่โลกภายนอกพูด ตรงกันข้ามเขาบริสุทธิ์โดยธรรมชาติ เขาซื่อสัตย์ต่อเพื่อนของเขามากขึ้น บัดนี้เขาทำสิ่งโง่เขลาเหล่านี้ หนึ่งคือเพราะเขาโกรธกู ลังหัว ประการที่สองคือเขาไร้เดียงสาและยังไม่เข้าใจความทุกข์ของลู ยูรุ หลังจากฟังคำพูดจากใจจริงของแม่สามีแล้วลูยูรุรู้สึกสะเทือนใจมาก จากนั้นเธอก็ได้พบกับกูลังหัวอีกครั้งและกูลังหัวก็เหมือนกับจองโรที่สนับสนุนให้เธอฝึกฝนกูจูซีอย่างเคร่งครัด คนรับใช้และยามในคฤหาสน์อยู่ในการกำจัดของเธอ นับจากนั้นมาทุกเรื่องในคฤหาสน์จะเล็กหรือใหญ่ก็เชื่อฟังคำสั่งของหลิวยูรูเท่านั้น ลูยูรูเรียนรู้เกี่ยวกับนิสัยใจคองานอดิเรกและพฤติกรรมของกูจูซีจากปากของสาวรับใช้ เธอนำแม่บ้านและยามพร้อมมีดจำนวนหนึ่งโหลเข้าไปในหอหลานเซียวทันที ทั้งยังเวนแชงและเชนซุนรู้สึกว่านิสัยของลูยูรุแข็งแกร่งและดูร้ายจริงๆ เพื่อช่วยชีวิตพวกเขาทั้งสองรีบออกจากกูจูซีและวิ่งหนีไป กูจูซีถูกลูยูรุไล่ล่าด้วยมีดมันเป็นเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ในเมือง ยูโช แต่ก็เป็นกูจูซีที่ทำผิดพลาดก่อน เรื่องตลกของเขาทำลายความพยายามอุตสาหะหกปีของลู ยูรุ ดังนั้นเขาจึงต้องเผชิญกับคำบ่นอันขมขื่นของลู ยูรุ เขาพูดไม่ออกและสัญญาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความละอายใจว่าเขาจะตั้งใจเรียนและได้รับชื่อเสียง ในเวลานั้นทุกคนในหลานเสี่ยวเตี้ยนได้ยินคำสัญญาของเขา ท่ามกลางการเยาะเย้ยของฝูงชนกูจูซีกลับไปที่ตระกูลกูอย่างตรงไปตรงมาพร้อมกับลูยูรุภรรยาใหม่ของเขา ลูโอซิชังมาที่มิซิฮูและได้พบกับวองรองลูกชายของเจดาชีแห่งมิซิฮูและบอกว่าวองรองสามารถเป็นจักรพรรดิได้ หวังรองเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรและแสร้งทำเป็นจงรักภักดีต่อสมเด็จศักดิษฐ์ก่อนที่จะนั่งลงเพื่อพูดคุยอ กูลังหัวและจองโรกำลังจะไปที่จิชชีในเขตชานเมืองของยูโชเพื่อพักผ่อน กิจการครอบครัวใหญ่และเล็กของตระกูลกูถูกส่งมอบให้กับลูยูรุ ชั่วคราว แม้แต่สาวใช้ส่วนตัว รุกสยุ จองโรยังปล่อยให้ลูยูรุ รับผิดชอบ ตอนนี้กูจูซีเป็นปลาจริงๆบนกระดานมีด กุญแจสำคัญคือคนรับใช้และสาวใช้ที่บ้านควรรอคำสั่งของลู ยูรุ นายน้อยแห่งตระกูลกู่ของเขาไร้ประโยชน์ไม่มีใครฟังเขาเลย กูจูซีไม่ต้องการศึกษาอย่างซื่อสัตย์ เขาต้องการที่จะผ่านรูสุนัขและวิ่งออกไปเล่น กว่าจะออกไปได้ก็โดนลากกลับมาก่อน คนรับใช้มิวนั้นทรยศเขาและบอกว่านายในอนาคตจะเป็นลู ยูรุ ไม่สามารถซ่อนตำแหน่งของรูสุนัขได้อีกต่อไป ลูยูรุขอให้กูจูซีอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้านำเสื้อผ้าที่มีสีสันออกไปและเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าสีขาวล้วน การเตรียมการประจำวันของกูจูซีในอนาคตลูยูรุจะจัดการทุกอย่างให้เขา ลูยูรุขังกูจูซีในการศึกษาทั้งวัน นำของเล่นเหล่านั้นทั้งหมดจากการศึกษาของเขา ในวันแรกกูจูซียังคงผล็อยหลับไปและไม่ได้อ่านหนังสือปัญญาชนเหล่านั้นเลย ลูยูรุยังมีหนทางกูจูซีจะไม่ได้รับอาหารหากเขาไม่เรียน คืนนั้นเนื้อแกะถูกย่างในสวนและกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว กูจูซีหิวและอยากกิน มิวนั้นกล่าวว่ากูจูซีต้องจดจำบทแรกของนักวิเคราะห์ของขงจื้อก่อนจึงจะรับประทานอาหารได้ กูจูซีหิวมากจนเขาทำได้เพียงนั่งลงและรับรองหนังสืออย่างตรงไปตรงมา เขาไม่ได้โง่ตราบใดที่เขาอ่านหน้าปกจบเขาสามารถจดจำส่วนที่เหลือได้อย่างรวดเร็ว ลูยูรุไม่ได้ตรวจสอบและขอให้ใครสักคนเสิร์ฟอาหารและไวน์ให้เขาอย่างรวดเร็ว เธอเรียกร้องให้กูจูซีสูงขึ้นอ่านอีกห้าบทความในคืนนี้ จงยัวได้เรียนรู้ว่าลูยูรุไปหาหลานเสี่ยวเตี้ยนในวันนี้ด้วยมีด จากนั้นให้คนรับใช้ที่ฉลาดสองสามคนส่งคำนี้ให้หูของลู เชียน มิวนั้นหลบภัยกับลูยูรุซึ่งทำให้กูจูซีเศร้ามาก เพื่อแสดงความภักดีมิวนั้นได้มอบตารางการตรวจสอบของกูจูซีลูยูรุในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา มิวนั้นเป็นผู้ติดตามเขาหยิบนวนิยายออกมาเพื่อประจบประแจงกู จูซี กูจูซีหยุดโกรธทันที เตือนโดยยินฮองลูยูรุจำได้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ต้องกลับบ้าน เธอกังวลว่ากูจูซีจะสร้างปัญหาเมื่อเขากลับบ้าน ดังนั้นเธอจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อเอาใจกู จูซี กูจูซีเรียกร้องเธอมากมายและลูยูรุสามารถงอและยืดตัวได้ กูจูซีต้องการของเงื่อนไขเพิ่มเติมแต่ลูยูรุบอกว่าลืมมันไป เธอยังบอกว่าเธอจะไม่กลับไปที่บ้านแม่ของเธอ เมื่อเห็นว่าเธอโกรธกูจูซีก็รีบยับยั้งตัวเอง เขาเจรจาเงื่อนไขสามข้อกับลู ยูรุ รวมวันหยุดเจ็ดวันไม่มีงานเสริมไม่มีข้อจำกัดเรื่องเสื้อผ้า ลูยูรุ เห็นด้วย ภายในคฤหาสน์ลูลูเชียนบุกเข้าไปในห้องของซูวอนด้วยความโกรธตามด้วยจอง ยู อี อาร์ เมื่อรู้ว่าลูกสาวของเธอเข้าไปในซ่องพร้อมกับมีดเมื่อวานนี้ซูว่านก็ตื่นตระหนก ลูเชียนยิ่งโกรธมากขึ้น จองวายูอีอีอาร์ใช้โอกาสนี้ขอให้ซูวอนคุกเข่าในห้องโถงพุทธสักสองสามวัน ให้ซูว่านคัดลอกพระคัมภีร์ให้หลิวยูรูในหอพุทธศาสนิกชนด้วยมือเพื่อไม่ให้ตระกูลหลิวเดือดร้อน ซูว่านทำได้เพียงคัดลอกพระคัมภีร์โดยคุกเข่าเท่านั้น ในวันที่เธอกลับไปที่บ้านของเธอลูยูรุบอกกูจูซีซ้ำๆให้ปฏิบัติต่อเธอดีกว่านี้ ของขวัญจากตระกูลกูถึงตระกูลลูมีราคาแพงมาก ตอนนั้นเองที่ลูเชียนตระหนักว่าตระกูลกูไม่ได้มาหาเรื่อง ลูยูรุกำลังกลับไปหาครอบครัวนาท่านอย่างจริงจัง เขารีบขอให้จองวายูอีอีอาร์โทรหาซูวอนออกมา จองวายูอีอีอาร์เตือนซูวอนว่าลูยูรุต้องไม่ให้ลูยูรุรู้ว่าเธอคุกเข่าในห้องโถงพุทธและคัดลอกแหวนผู้หญิงตลอดทั้งคืน ที่โตกูจูซีแสดงความเชื่อฟังต่อลู ยูรุ ครอบครัวลูทุกคนรู้สึกว่ากูจูซีถูกควบคุมโดยลู ยูรุ จงยูเอรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่ลูเชียนจำไม่ได้ว่าลูกสาวคนโตของเขาแพ้กุ้งดังนั้นเขาจึงให้กุ้งกับเธอ ยินฮองเตือนความจำ ลูยูรุดูแลครอบครัวลูช่วยพ่อของเธอและโทษพ่อครัวสำหรับเรื่องนี้ กูจูซีไม่ใช่คนโง่เขาสามารถบอกได้ว่าตระกูลลูปฏิบัติต่อลูยูรุไม่ดี เขานำอาหารอื่นๆมาให้ลูยูรุและคอยถามว่าลูยูรุอยากกินอะไร ในสายตาของตระกูลลูกูจูซีนั้นอ่อนโยนและมีน้ำใจและเขาก็รักลูยูรุ มาก หลังอาหารเย็นกูจูซีดื่มกับพ่อตาของเขา ลูยูรุพูดคุยกับแม่ของเธอแต่พบว่าแม่ของเธอมีอาการบาดเจ็บที่มือขาและเท้าของเธอเดินไม่สะดวก สาวใช้ยุนยุนถัดจากสุวรรณคุกเข่าลง เธอเล่าเรื่องจางอยู่เอ๋อที่ทรมานสุวาน สุวานไม่ต้องการทำให้เรื่องใหญ่โต เธอทำตามคำพูดของจางอยู่เอ๋อและเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเอง ลูกสาวของจงวายูอีอาร์ก็โกหกและโทษสุ ดับเบิลยู เอ เอ็น อี อาร์ สำหรับทุกสิ่ง ในที่สุดมอเออลูกชายของจงยูเออก็เป็นคนบอกความจริง เมื่อนั้นลูยูรุรู้ความจริงแล้ว ลูยูรุเรียกกูจูซีออกมาและขอให้เขาอยู่ในสนาม เธอไม่ต้องการให้กูจูซีเห็นบ้านของพวกเขาแบบนี้ เธอรู้สึกละอายใจมาก กูจูซี เห็นด้วย ลูยูรุจัดการด้วยตัวเอง ลูยูรุปฏิเสธที่จะให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าใจของป้าเยเว่นั้นไม่ถูกต้องไม่เพียงทรมานซูว่านเท่านั้นแต่ยังสอนให้เด็กโกหกอีกด้วย ลูยูรุแนะนำว่าให้ย้าย เอ็ม เอ โอ อี อาร์ เป็นชื่อแม่ของเขาเพื่อให้เขาได้รับการศึกษาที่ดี จงวายูอีอีอาร์คุกเข่าลงและร้องไห้ขอร้องให้ลูเชียนไม่ตกลง ลูเชียนเป็นเจ้านายที่หลงไหลนางสนมและทำลายภรรยาดังนั้นเขาจึงพูดกับจองวายูอีอีอาร์ด้วยน้ำเสียงที่เฉียบคมเพียงไม่กี่คำ เมื่อหันกลับมาเขาขอให้ลูยูรุขอโทษจอง ยูเออ หลังจากพูดคุยกับกูจูซีเมื่อเช้านี้ลูยูรุก็ตระหนักว่าเธอไม่ควรกตัญญูต่อพ่อที่ทรมานพวกเขา ดังนั้นเธอจึงแข็งกร้าวเมื่อพูดกับลูเชียนซึ่งทำให้ลูเชียนโกรธมาก ลูเชียนยังกำลังจะตบเธอแต่กูจูซีซึ่งทนไม่ได้อีกต่อไปก็เข้ามาหยุดเธอ กูจูซีกล่าวว่ามอเออถูกบันทึกภายใต้ชื่อของสู่ วอน การเป็นบุตรโดยชอบธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ดี กูจูซีสามารถซื้อทรัพย์สินบางอย่างให้กับพี่เขยคนนี้ได้ แต่ถ้ามอเออไม่ใช่ลูกชายของตระกูล หลู่ ไม่ใช่น้องชายแท้ๆของหลู่ ยูรุ แล้วเขาไม่สามารถทำได้ เมื่อพูดถึงเงินลูเชียนเปลี่ยนคำพูดทันทีและตกลงว่ามอเออควรบันทึกในชื่อของสู่ วอน กูจูซียังมอบสัญลักษณ์ของตระกูลกูให้กับ ยุนยุน เขาสั่งให้เธอมาที่บ้านของกูเป็นประจำเพื่อรายงานสถานการณ์ของสู่ วอน บนรถม้ากลับบ้านลูยูรุได้ละทิ้งความนับถือตนเองที่ไร้ประโยชน์ของเธอ เธอยอมรับว่าพ่อของเธอไม่ดีกับเธอและแม่เลย กูจูซีสามารถบอกได้ว่าลูยูรุทำได้ไม่ดีในครอบครัวของเธอ ลูยูรุเก่งการคำนวณแต่เพราะเธอเกิดในตระกูล ลู พ่อของเธอไม่รักเธอจองวายูอีอารังแกเธอ หากลูยูรุไม่ระมัดระวัง เธอไม่คิดเกี่ยวกับตัวเองและแม่ของเธอ บางทีสักวันหนึ่งเธออาจถูกจองวายูอีอาขายไปเป็นนางบำเรอ กูจูซีเข้าใจเป็นอย่างดีและวางแผนที่จะปกปิดลูยูรุต่อจากนี้ไป กูจูซีรู้สึกเสียใจที่ทำลายชีวิตแต่งงานของเธอ ลูยูรุเพิ่งตระหนักว่าหัวใจของกูจูซีไม่เลว เธอฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้และเสนอให้เขาเรียนอย่างหนักเพื่อให้ได้ชื่อเสียงต่อสู้เพื่อราชองค์การและชนะอีชยอนจากนั้นเธอจะยกโทษให้เขา กูจูซี เห็นด้วย แต่ตกกลางคืนก็กระวนกระวายถึงเรื่องนี้นอนไม่หลับ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีเท่าเย ชยอน เย เอส เอช ไอ เอ็น เป็นอันดับหนึ่งในทุกเรื่องตั้งแต่เขายังเด็ก หลูยูรุรู้แจ้งกูจูซีเธอรู้ว่าเยชยอนทำงานหนักแค่ไหนในการเรียน แต่กูจูซีไม่ได้สนใจการเรียนของเขาเขาจำบทความได้เร็วกว่าเยชยอน มาก ดังนั้นเธอจึงรู้สึกว่ากูจูซีฉลาดกว่าเย ชยอน กูจูซีมีความสุขมากที่เห็นว่าลูยูรุเชื่อในตัวเขามากและกลายเป็นแรงบันดาลใจทันที ลูยูรุทำอาหารเช้าแสนอร่อยให้กูจูซีเมื่อเธอตื่นนอนในตอนเช้า และให้กูจูซีต้องท่องสิบห้าบทหลังจากกิน แม้ว่าจะมีการตกลงที่จะให้กูจูซีพักร้อนแต่เขาไม่ได้บอกว่าเมื่อใด กูจูซีเสียใจมากและต้องการต่อต้านลู ยูรุ เขาเป่านกหวีดให้มิวแนนโดยบอกให้มิวแนนเป่านกหวีดหากเขาเห็นลูยูรุมาที่การศึกษา อย่าให้เธอจับได้ว่าเขาขี้เกียจอีก ลูยูรุดูแลกูจูซีอย่างดี ยินฮองไม่สามารถช่วยบ่นได้เธอรู้สึกว่าลูยูรุกำลังเลี้ยงดูลูกชายของเธอ ลูยูรุให้เหตุผลกับยินฮอง เธอรู้จักเยเชียนดีและเธอรู้ว่าถ้าเธอแต่งงานกับเยเชียนเยเชียนจะจัดการเรื่องของครอบครัวลูได้ไม่ดีนัก แต่กูจูซีทำได้ดีมาก ลูยูรุสอนยินฮองให้ปฏิบัติต่อกูจูซีในฐานะเจ้านายในอนาคต มิวนั้นขี้เกียจและไม่ได้สังเกตเห็นการมาถึงของลูยูรุซึ่งทำให้กูจูซีซึ่งขี้เกียจอ่านนิยายถูกค้นพบ ลูยูรุรู้สึกโกรธเล็กน้อยและขอให้กูจูซีอ่านบทพิเศษอีกสิบบท มิวนั้นให้กูจูซีมีความคิดอื่น ให้เขาแซงทำเป็นใกล้ชิดกับลูยูรุเข้านอนกับลูยูรุและเป็นคู่แท้ ปล่อยให้ลูยูรุตั้งท้องและมีลูกและลูยูรุจะไม่มีพลังงานที่จะดูแลเขาหลังจากมีลูก กูจูซีกำลังจะจูบลูยูรุในตอนกลางคืน โดยไม่คาดคิดลูยูรุตกหลุมรักเขาดังนั้นเธอจึงไม่ขัดขืนเลย กูจูซียังรู้สึกถูกล่อลวงเล็กน้อยเขาแอบนั่งสมาธิ ในที่สุดกูจูซีก็รั้งไว้และไม่ขยับต่อไป จากนั้นกูจูซีสอนลูยูรุไม่ให้ถูกคนอื่นแกว่งไปแกว่งมา อย่าเอาแต่มองเขา เพื่อค้นหาความสุขของเธอเอง คำพูดของกูจูซีประทับใจลูยูรุ มาก เธอไม่สนใจกูจูซีในเช้าวันรุ่งขึ้น ช้อปปิ้งในเมืองเชียนโจวฉันต้องการค้นหาความสนใจของฉัน ลูยูรุไปที่ร้านผ้าของกู เดิมทีเธอเป็นพ่อค้าผ้า ความรู้ของเธอทำให้แม้แต่เจ้าของร้านก็ยังชื่นชม จองโรได้บอกผู้อาวุโสทุกคนว่าลูยูรุเป็นเจ้านาย เจ้าของร้านฮีผู้คร่ำวอดในร้านค้าตระกูลกูพาเธอไปตรวจสอบร้านค้าตระกูลกูแห่งอื่นๆ เมื่อเธอเห็นนักบัญชีเล่นซอกับลูกคิดในห้องบัญชีทั่วไปดวงตาของเธอก็เป็นประกาย ลูยูรุไม่อยู่บ้าน ในช่วงเวลานี้กูจูซีคุ้นเคยกับลูยูรุในการดูแลตัวเองมานานแล้ว เมื่อเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นสักระยะหนึ่งกูจูซีก็รู้สึกอึดอัดไปทั้งตัวและรู้สึกว่าทุกอย่างน่าเบื่อ แม้มู่หนานจะแนะนำให้เขาเล่นแต่เขาก็ไม่ไป เขารู้ว่าลูยูรุกำลังดูบัญชีในห้องบัญชี กูจูซีวิ่งไปที่ร้านเพื่อหาลู ยูรุ ลูยูรุกำลังยุ่งอยู่กับการดูบัญชีและเพิกเฉยต่อเขา กูจูซีที่ถูกละเลยรู้สึกอึดอัดมาก เขาและยินฮองและคุยกับลูยูรุตามลำพัง ลูยูรุคิดถึงสิ่งที่เขาพูดตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้และรู้สึกว่าเธอควรหาอะไรทำ จากนั้นเขาก็หยุดมุ่งเน้นไปที่กู จูซี เธอรู้สึกทึ่งกับสมุดบัญชีแต่มือที่ต้องการจะเสิร์ฟชาสัมผัสขี้เถ้าธูป กูจูซีจับมือของเธออย่างรวดเร็วและทั้งสองคนรู้สึกอายเมื่อสัมผัสผิวหนังของพวกเขา ทั้งสองคนถูกล่อลวงเล็กน้อย บอสหวันมาหาเจ้าของร้านเขาขอยืมเงิน แต่กูหลางหัวไม่ได้อยู่ใกล้ๆดังนั้นเจ้าของร้านจึงไม่มีสิทธิ์ให้เขายืมเงิน หัวหน้าวานบังเอิญพบว่ากูจูซีอยู่ที่นั่นและในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังเขาก็วิ่งไปขอร้องหลู่ ยูรุ ในเวลานี้จองโรกลับมาและพบกูจูซีในร้านซึ่งแปลกมาก กูจูซีพูดด้วยความลำบากใจว่าเขามาดูร้าน จองโรรู้ว่ากูจูซีจะไม่มาเยี่ยมชมร้านค้าเลย เมื่อเธอรู้ว่าลูยูรุอยู่ในร้านด้วยเธอก็เข้าใจทันทีว่ากูจูซีต้องมาหาลู ยูรุ กูจูซีกำลังจะพาเธอไปพบกับลู ยูรุ พวกเขาบังเอิญเห็นลูยูรุใช้เงินร้านของเธอเพื่อจำนองเครดิตของบอส วาน เจ้าของร้านเขารู้สึกว่าลูยูรุอาจประสบความสูญเสียจากการทำเช่นนั้นแต่ลูยูรุไม่ได้ละเมิดข้อบังคับ บอสวันรู้สึกประหลาดใจมากและรู้สึกว่าร้านค้าอายุกว่าร้อยปีของเขาได้รับการช่วยเหลือ จองโรที่อยู่นอกประตูรู้สึกว่าลูยูรุกล้าหาญและมีไหวพริบมาก ดังนั้นเธอจึงยิ้มอย่างครุ่นคิด